สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ 45 ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเป็นคลิป Random Love Message กันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยมีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ ก็ช่วยเสนอแนะหัวข้อเข้ามาให้นะคะ บอกว่าอยากจะได้หัวข้อคนโสดนะคะ จะมีโอกาสเจอคนถูกใจไหมในปีนี้นะคะ ก็คือในภายในปลายปี 2565 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การทำนายวันนี้ก็สมมติว่าเราเนี่ยเป็นคนโสดนะ เป็นคนโสดจริงๆเลยนะคะ ในช่วงปลายปีนี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั้นจนกระทั่งถึงช่วงปลายปีเนี่ยจะมีคนเข้ามาหาเราไหมนะคะ คนคนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีลักษณะนิสัยหรือว่ามีรูปร่างอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ทีนี้การทำนายวันนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายในภาพรวมเนาะอาจจะมีส่วนที่ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เช่นกัน ก็ขอให้ฟังแบบกึ่งๆบันเทิงกึ่งๆคลายเครียดนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีเพื่อนท่านนึงถามว่าไพ่เนี่ยสลับตำแหน่งได้ไหมก็สลับตำแหน่งกันก็ได้เช่นกันนะคะ บางทีก็อาจจะออกมาแบบ สลับราศีเราราศีหนึ่งเขาอีกราศีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เช่นกันอ่ะ ขอเป็นตัวแทนในการสุ่มเปิดไพ่นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ คุณเป็นใครนะคะ ช่วงนี้กำลังมีความรู้สึกแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ฝั่งนี้แล้วกัน ขออีกสัก2ใบนะคะ มันเป็นการทำนายในภาพรวมเนาะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะ ใบนี้โอเค มาดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ โอ้ ราชินีถือไม้เท้านะคะ2ถ้วยนะคะ2เหรียญนะ ดูเหมือนว่าตัวตนของคุณนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้เนาะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎ พิจิก มีน รวมถึงชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นคนรักครอบครัว รักเพื่อนนะคะ เรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวคุณเองก็เป็นคนเก่งด้วยนะคะ เรียกว่าเก่งทั้งงานในบ้าน เก่งทั้งงานนอกบ้านด้วยนะคะ บางคนเนี่ยทำงานในลักษณะของการเป็นเจ้าของกิจการอ่ะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งแบบเป็นหัวหน้าแล้วนะคะ เป็นซีเนียร์ เป็นผู้ช่วย เป็นผู้จัดการแล้วนะคะ เรียกว่าการงานการเงินของคุณก็มีความมั่นคงดี แต่ว่าทีนี้มาตบท้ายด้วยไพ่2เหรียญนะคะ บางทีเนี่ยมันยังอาจจะแบบยังไม่แน่ใจนะ ยังลังเลสงสัยว่าเอ๊ะ คนอยากจะมีรักที่ดีนี่แหละ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยเป็นไพ่2ถ้วยนะคะ แต่เหมือนกับว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีรักดีๆเข้ามาหาเราจริงไหม จะเจอรักที่ดีหรือเปล่า เหมือนยังแบบความคิดมันยังวนเวียนอยู่นะคะ บางคนเนี่ยเคยจบเคยเจ็บกับคนเก่าๆนะคะ เคยมีแฟนมานะคะ เคยผิดหวังมานะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยแบบมีความรักเข้ามาเลยก็ได้นะ เรียกว่าเป็นคนที่แบบโสดจริงๆ แต่ว่าก็กลัวจะผิดหวังนะคะ กลัวเจอคนที่ไม่ดี เจอคนที่ไม่จริงใจนะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะเปิดใจนะ แต่อีกใจหนึ่งก็แบบเหมือนยังไม่กล้านะคะ เรียกว่ากล้าๆกลัวๆนะ ความคิดก็ยังเป็นแบบ ยังตีๆกันอยู่นะคะ ยังไขว้เขวเนาะ ยังสับสนอ่ะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นชาวราศีมังกรนะคะ หรือว่า ขออีกสักใบเป็นชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุลม มีไพ่ธาตุลมเข้ามาใบหนึ่งนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกร หรือว่า ราศีเมถุนก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเขานะคะ คนที่คุณจะได้เจอนะคะ คนที่คุณจะได้เจอภายในปีนี้นะคะ ปลายปีนี้เนี่ย จะเป็นใครนะคะ โอ้ย6ดาบนะคะ โอ้ราชินีถือเหรียญนะคะ6ไม้เท้า อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมา อ๋อ แล้วก็เป็น7เหรียญนะคะ มีไพ่ธาตุดินขึ้นมา3ใบเลยนะคะ อันนี้เป็นฝั่งคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นคนที่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งอะเอาว่าง่ายๆนะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วงปลายปีนี้นะตั้งแต่วันที่คุณชมคลิปนี้นั่นแหละนะคะ เป็นไปได้สูงเลยนะคะ จะได้เจอกับชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรนะคะ มีไพ่ธาตุดินขึ้นมา3ใบ แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูก็มีความคล้ายคลึงมีความใกล้เคียงกันอยู่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านต่างประเทศนะคะ การใช้ภาษา หรือว่าทำงานที่ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะ การขนส่งทางน้ำหรือว่าการขายน้ำขายเครื่องดื่มอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ มีไพ่เหรียญขึ้นมาหลายใบจริงๆนะคะ จะทำธุรกิจส่วนตัวทำมาค้าขายหรือว่าเป็นพนักงานกินเงินเดือนก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ลักษณะที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือว่าจะเป็นคนที่มีการงานการเงินดีนะคะเนี่ยตรงนี้เป็นไพ่อัศวิน ตรงนี้เป็นไพ่ราชินีเหรียญนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความ รอบคอบนะคะ เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ เป็นคนใจเย็นนะคะ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ใช้ เหตุผลนะคะมากกว่าที่จะใช้อารมณ์นะบางคนอาจจะทำงานในสายงานราชการด้วยก็ได้นะคะเป็นราชการเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพวกการเมืองการปกครองนะคะเป็นคนที่แบบรักใครก็รักจริงนะเป็นคนที่ความสัมพันธ์กับคนคนนี้อาจจะเป็นไปแบบช้าๆหน่อยนะคะแต่ว่ามั่นคงนะคะเรียกว่าช้าๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะค่อยๆเรียนรู้กันไปใครมีข้อดีใครมีข้อเสียอย่างไรก็ค่อยเรียนรู้ค่อยๆปรับปรุงปรับตัวนิสัยใจคอให้เข้ากันไปนะคะมันอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะในการเรียนรู้กันนะคะแต่ว่าดูจากหน้าไพ่แล้วมีแต่ไพ่ดีหมดเลยนะความสัมพันธ์กับคนคนนี้ก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเป็นใครได้อีกบ้างอ๋อเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยก็ได้นะคะคนคนนี้เนี่ย เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะในส่วนของการเงินการลงทุนนะคะทำงานที่เกี่ยวกับธนาคารนะคะประกันชีวิตสหกรณ์นะคะทำงานเกี่ยวกับ พวกหุ้นนะพวกการลงทุนอะไรต่างๆนะคะ ตะกี้พูดไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของประกันชีวิต ก็ตอบไปแล้วจะเกี่ยวข้องกับพวกนี้แหละหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานในลักษณะดังกล่าวนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการลงทุนก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าชาวธาตุเหรียญเนี่ยเป็นคนที่เวลาตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ตั้งใจจะทำสิ่งนั้นเนี่ยออกมาให้ดี อยู่แล้วนะคะอาจจะไปประกอบอาชีพอื่นๆก็ได้นะคะได้เช่นกันตัวคุณเองกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะว่าได้มีการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่ที่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ บริเวณริมน้ำนะคะอย่างเช่นว่าไปไหว้พระที่ วัดที่อยู่ใกล้น้ำอาทิเช่นอาจจะไปไหว้หลวงพ่อโสธร แบบนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าเดินทางไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกนะคะจะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นหลัก แล้วก็ได้ไปเจอกันกับคนคนนี้นะคะหรือว่าคุณแบบไปติดต่อที่แบงค์นะคะไปทำเรื่องติดต่อที่ธนาคารนั่นนี่แล้วก็ได้เจอกันหรือว่าบางคนเนี่ยไปสถานที่ราชการนะ อาจจะเป็นมหาลัยนะคะอาจจะเป็นองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการเนี่ยคุณไปติดต่องานแล้วคุณก็บังเอิญได้เจอกับคนในลักษณะนี้นะคะ คนคนนี้นะที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่อย่างที่บอกไปแล้วหน้าที่การงานการเงินดีนะคะมีความมั่นคงนะคะเป็นคนที่มีความเก่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถดีนะคะแล้วก็ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีแอมมองดูแล้วนะคะเป็นคนที่แบบมีลักษณะแบบการงานเนี่ยมั่นคงแล้วนะคะไม่ใช่คนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่ลักษณะน่าจะไม่ใช่คนที่แบบเพิ่งจบใหม่นะคะน่าจะเป็นคนที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะอายุอาจจะประมาณสัก25ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็ ลักษณะเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบออกผอมหน่อยนะคะไม่ใช่คนอ้วนนะอาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบชอบดูแลรักษาสุขภาพตัวเราเองแบบนี้เป็นต้นก็ได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะความสัมพันธ์กับคนคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปถ้าเกิดได้เจอนะคะ อันนี้เป็นลักษณะตัวตนของเขาคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่ นะคะคุณก็อยากจะเจอความรักที่ดีนั่นแหละนะคะอยากจะเจอคนที่จริงจังอยากจะเจอคนที่ใช่อยากจะเจอ คนที่รักแล้วก็ให้เกียรติเรานะคะอยากจะเจอรักที่ดีจริงใจมั่นคงนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์กับคนคนนี้โอเคละคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับเขานะคะมันเป็นไพ่เด็กขึ้นมา2ใบนะคะมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นเนี่ยขึ้นมาทั้ง2ใบเลยนะคะแต่ว่าการศึกษาการเรียนรู้นะคะจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่าแบบไปลุกมากนักนะอย่าแบบเปิดการ์ดแบบสายลุกมากนักนะคะต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะว่าเป็นไพ่เด็กมันจะเป็นแบบ ความสัมพันธ์มันจะเริ่มจากการแบบอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อน คนที่อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันหรือว่ามีเพื่อนที่แบบช่วยแนะนำให้รู้จักกันแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะคะมันจะเริ่มต้นจากแบบจุดเล็กๆอ่ะอย่าพูดอย่างนี้ดีกว่าอาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะคะแล้วก็ค่อยๆสานสัมพันธ์กันนะคะพูดคุยกันโทรศัพท์พูดคุยกันเรียนรู้กันหรือว่าอาจจะแบบได้มีการเดินทางนะคะไปตรงนั้นไปตรงนี้แล้วก็ได้ศึกษานิสัยใจคอของกันเพิ่มมากขึ้นมันจะไม่ใช่ลักษณะแบบหวือหวานะ ไม่ใช่แบบโอ้โหเข้ามาแล้วก็มาจีบเราแล้วก็แบบโอ้โหโรแมนติกหวานแหววหวานเจี๊ยบเอาอกเอาใจมันจะอาจจะยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะคะมันอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักนะคะเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าแบบอาจจะมีใครสักคนนึงแนะนำให้เราอะได้รู้จักกับคนคนหนึ่งนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะค่อยเป็นค่อยไปเนาะความสัมพันธ์มันจะแบบไม่ได้แบบมาไวแล้วก็ไปไวขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันดูจากหน้าไพ่เมื่อสักครู่นี้ประกอบกันแล้วอะมันก็มีแนวโน้มที่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปแบบมั่นคงนะคะช้าหน่อยแต่ชัวร์นะคะค่อยๆจูงมือค่อยๆประคับประคองกันไปนะในระหว่างทางนี้มันอาจจะแบบมีเรื่องที่มีทัศนคตินะคะที่ไม่ตรงกันบ้างความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะนิสัยใจคอความชอบไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆนะคะก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะแต่ว่าแนวโน้มออกมาว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับคนโสดนะไม่ว่าจะอยู่ ในราศีไหนก็ตามนะคะ วันอาจจะตรงหรือว่าราศีอาจจะตรงไม่ตรงบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเป็นภาพรวมอย่างที่กล่าวไปแล้ว แต่ว่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปในวันนี้นะคะ ได้เจอกับคนที่ดี เจอคนที่ใช่นะคะ เจอคนที่จริงใจแล้วก็ให้เกียรติเราจริงๆนะคะ อย่าได้เจอกับคนที่แบบเข้ามาหลอกหรือว่าหวังผลประโยชน์อะไรจากเราเนาะวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้ทำคลิปให้แล้วเพื่อนๆจะชอบบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจโดยสุภาพใต้คลิปนี้กันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะเสนอแนะนะคะ ให้ทำหัวข้อไหนเพิ่มเติมก็ลองบอกกันมา ถ้าเกิดว่าแอร์ทำได้ก็จะได้ทำให้นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ